สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอก็ไม่มีเรื่องอะไรมาโม้ <laughs> แต่วันนี้จะมากิน คือเมื่อวานน่ะที่โอไปซื้อกับข้าวที่ร้านเอเชียใช่ไหมโอก็ได้นี่มา มะม่วงน้ำปลาหวานเนาะ อยากกินมากเลยตอนนี้น้ำลายแตกแล้ว <laughs> พอได้มาแบบว่าเออเมื่อคืนแบบนอนฝันหวานเลยว่าเดี๋ยววันนี้จะกินให้อร่อยเลยอะไรเงี้ย ผมไม่รู้จะตั้งยังไงให้ทุกคนมองเห็นดี ค่ะนั่นแหละโจบอกว่าแบบโอ้นอนฝันหวานเลยว่าโอ้อยากกินมากอะไรเงี้ยนี่นะน้ำปลาหวานโอก็ซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วอะนะ โอ้ไม่มีเวลาทำโอก็เลยซื้อแบบสำเร็จรูปมา มันก็แบบว่า มันก็เป็นแบบว่า น้ำปลาหวานนะสำเร็จรูปมีกุ้งแบบ กุ้งแห้งอะเนาะแล้วก็โอก็หั่นหัวหอมแดงใส่ไปแล้วก็ พริกค่ะพริกสีแดงเม็ดหนึ่งแล้วก็พริกสีเขียวเม็ดหนึ่งให้มันแบบว่าให้รสชาติมันจี๊ดจ๊าดนิดนึงเนาะ แล้วก็แบบ พอตอนเที่ยงก็กินข้าวใช่ไหมตอนเที่ยงก็กินข้าวใช่ไหมคะแล้วก็ก็เลยออกไปเดินเล่นกัน พอกลับเข้ามาโอก็ มาอาบน้ำเพราะว่ามันมีละอองของเกสรนะเราแพ้พวกละอองเกสรดอกไม้อะเนาะ พอกลับมาก็อาบน้ำแต่งตัวนึกได้ว่าเอ้ยมีมะม่วงอยู่นี่ว่าอยากกินอะเมื่อคืนยังนึกอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวตื่นเออเดี๋ยววันนี้จะต้องกินอะไรเงี้ยเพราะอยาก แล้วนี้โอก็ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยมารีบจะเตรียมเลยว่าจะต้องกินมากินกับเพื่อนๆเนาะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ประเทศเยอรมันก็ โอคิดว่ายุโรปค่ะยุโรปจะต้องหมุนนาฬิกา เร็วหรือช้าเร็วหรือช้าไม่รู้ประมาณชั่วโมงนึงจำไม่ได้น่าจะเร็วมั้งเร็วชั่วโมงให้มันเดินหน้า1 ชั่วโมงอะเพราะมันเริ่มหน้าร้อนเนาะ ใช่เปล่าใช่เปล่าก็ไม่รู้อะ <laughs> หรือว่าอธิบายผิด ลืมค่ะลืมค่ะผ่านไป โอก็เลยแบบแต่เตรียมแล้วก็เรียบร้อยก็จะมากินด้วยกันนะคะ แบบโหเมื่อวานแบบดีใจมากไปที่ร้านเอเชียแล้วเจอมะม่วงอะ แบบมันเป็นมะม่วงลูกเล็กแล้วอันนี้อันนี้มันก็ อันนี้เป็นมะม่วงที่ได้มาจากร้านเอเชียนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นมะม่วงที่โอได้มาจากเลเวอร์ แต่โอลองชิมแล้วมันก็เปรี้ยวอะเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง ก็แบบว่าโหดีใจอะที่ได้มา มากินกับน้ำปลาหวานกันเนาะ จะตั้งไงให้มันเห็นเห็นมองเห็นมองเห็นกันบ้างไม่รู้ <laughs> มากินด้วยกันค่ะ อืม โอ้แบบว่า แบบขูดเลยอะขูดเม็ดมะม่วงออกเลยอะ อืม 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 โดนพริก อร่อยอ่ะ เอาผ่ามันเนี่ยค่ะ เม็ดมันอะ ผ่าเม็ดมันออกมาด้วย แบบขูดเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ ไหนบอกไปที่ร้านเอเชียนะไปเจอแล้วดีใจมากเลย มันก็เหลือไม่เยอะแล้วอะแต่ว่า ก็เลยแบบหยิบใส่ถุงมา แล้วก็เดินหาว่ามีน้ำปลาหวานแบบสำเร็จรูปไหม คือได้ไม่ต้องทำ แล้วเจอโอ้ยดีใจมาก ยิ่งดีใจหนักเข้าไปใหญ่ อร่อยอ่ะ เมื่อวันที่พฤหัสที่โอลงคลิปไปว่า ที่ทำงานที่โอไปทำที่บ้านไปตัดผมที่บ้านพักคนชรานะ ที่ว่ามีระเบิดเมื่อตอนสงครามโลกค่ะเขากู้มาแล้วได้มี3ลูกเนี่ย แล้วทีนี้ โอก็เลยมาคุยกับแฟน กลับมาบ้านมาคุยกับแฟนกลับมาจากที่ทำงานก็คุยกันตอนเย็นนะ โอก็ถามว่า เออทำไมมันเจอบ่อยจังหมู่ที่โอไปทำผมอะนะคะ แล้วนี้เขาบอกว่าแต่ก่อนอะมันเป็น เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียก เขาเรียกอะไรอะฐานทัพทหารอะ เป็นตรงนั้นนะมันเป็น ที่หมายก่อนแบบว่า เป็นค่ายทหารตรงนั้นนะคะมันเป็นค่ายทหารแล้วเนี้ย ลูกระเบิดมันก็ลงบ่อยลงตรงนั้นบ่อยมาก แล้วไอ้3ลูกอะ ที่เจออะ คือมันยังพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มันจะระเบิดเมื่อไหร่แค่นั้นเองแล้วแต่เขาก็กู้มาเรียบร้อยแล้วออกมาเรียบร้อยแล้วออกจากหมู่บ้านมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมวันนี้วันอาทิตย์ตอนนี้ทุกวันเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบคนก็เข้าไปใช้ชีวิตในหมู่บ้านนั้นปกติแล้ว แต่เราก็ไม่รู้สึกว่าเดี๋ยวจะเจออีกเมื่อไหร่ เพราะว่ามันเป็นค่ายทหารเก่าเนาะมันเป็นค่ายทหารแต่ก่อนมันเป็นค่ายทหารนะคะ อร่อย อันนี้จะแบบเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวแต่มันก็เปรี้ยวไม่เยอะอะพอเจอน้ำปลาหวานเข้าไปมันก็อร่อยเลยอะ ดีงามมากเลย โห ประมาณ2 ปีได้มั้งคะ2 ปีจะ3 ปีแล้วมั้งเนี่ยช่วงไม่เคยกินน้ำปลาหวานอะ ส่วนมาก ส่วนมากก็แค่พริกเกลือ ส่วนใหญ่นะส่วนมาก ส่วนมากก็จะเป็นพริกเกลือซะมากกว่า แล้วก็ บางทีก็กินกับแอปเปิลค่ะแอปเปิลเขียวอะนะ แล้วก็ เวลาหน้าร้อนอะ ในสวนนะมันจะมีต้นแอปเปิลอยู่ก็จะเอาเก็บมาทำน้ำพริกเกลือกินหรือไม่ก็น้ำปลาหวาน ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกละ แล้วหน้าร้อนก็ได้กิน แต่ส่วนมากก็จะทำพริกแต่พริกเกลือ มันเร็วไงคะ แต่ตอนนี้รู้ละไปที่ร้านเอเชียมีน้ำปลาหวานให้น้ำปลาหวานขาย ที่โอให้ดูไปเมื่อวานอะนั่นเป็นกระปุกอะ สำเร็จรูปอะเนาะ อร่อยมาก ดีงามมากเลยอะ มันเปรี้ยวอะเริ่มเข็ดฟันแล้วอะ แต่ก็อร่อย อร่อยมากเลยอะ อร่อยอะ ให้ดูเนื้อน้ำปลาหวาน เนื้อน้ำปลาหวานแน่นๆ มันเป็นเนื้อกุ้งด้วยค่ะมันเป็นเนื้อกุ้งอะเหมือนกุ้งแห้งอะ ดีงาม ดีค่ะอร่อยมากเลย พอโดนพริกก็แบบโอ้โห จี๊ดจ๊าดมากพริก เผ็ดสะใจ นี่นะ เนื้อกุ้งแน่นๆนะ โอ้ยหยด อร่อยอ่ะ เผ็ด <laughs> โดนพริก ลองจิ้มตอนที่มันไม่มีพริกใช่ไหมว่าเอ้ยมันไม่เผ็ดไม่อร่อยอ่ะใส่พริกดีกว่าจะได้เผ็ดเผ็ด มันจะได้อร่อยอร่อยพอใส่เข้าไปแล้วโอ้โหมันเผ็ดเกินไป อายะ คืนนี้ไม่รู้ท้องไส้จะเป็นยังไง แต่ว่าไม่เป็นไร นานๆทีเนาะ <laughs> ทำดีท็อกไปในตัว <laughs> อร่อยมากค่ะ อร่อยอร่อย อร่อย เอาขูดแบบขูดเนื้อมันจากเม็ดแบบว่า <coughs> แบบขูดเลย นานทีจะได้กินแบบนี้สักทีหนึ่ง อันนี้เป็นมะม่วงที่เราได้มาจากเลเวอร์ มันแข็งนะคะ แล้วมันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวมาก แต่ว่า มันจิ้มกับน้ำปลาหวานก็อร่อย แต่ไอ้มะม่วงที่ได้จากไอ้ร้านเอเชียแต่เปรี้ยวมากกว่าไอ้มะม่วงจากที่ได้จากเลเวอร์ อันนี้มันจะเปรี้ยวเลยค่ะ แต่อันเนี้ยมันจะแบบว่าอมเปรี้ยว อมเปรี้ยวนิดๆ ไม่เปรี้ยวมากกำลังดี ดีงาม แบบว่า คลิปนี้ทุกคนจะแบบว่ามันกินเงียบเลยไม่พูดเลย <laughs> คือว่ามันอร่อยอะ อืม <coughs> มันอร่อยมากเลยค่ะ อือหือ อืม เราจะไม่กินจนกว่ามันจะหมดไปนะคะเพราะถ้ากินจนกว่าหมดอะ คลิปมันต้องยาวแน่เลยเราก็เก็บไปตัดต่อ แล้วเดี๋ยวมา เอาคลิปหน้ามาเจอกันใหม่เนาะว่าจะทำอะไรกิน แล้วตอนนี้มันเผ็ดมาก <laughs> ตอนนี้แบบปากรู้สึกว่า เริ่มแสบร้อนแล้วอะ รู้ว่าใส่แค่พริกเม็ดเดียวก็พอโหเราใส่ไป2 เม็ดเลย อยากให้มันมีสีสันเนี่ย แล้วเอาซะสีแดงสีเขียว โหแล้วเผ็ดจน อือโอ้ย แต่อร่อย มันไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะ ต้องเผ็ดแล้วมันถึงจะอร่อย โอ้ย แล้วคลิปหน้ามาเจอกันคลิปใหม่นะคะ ว่าโอจะทำอะไรอยู่คลิปนี้มันจะยาวเกินไปเนอะฝ่าโอจะกินหมด เดี๋ยวโอก็จะมานั่งกินคนเดียวชิวๆตอนนี้ต้นบุญก็ยังนั่งดูทีวีอยู่ เดี๋ยวสักพักก็คงจะ เบื่อทีวีก็มานั่งกินกับแม่ด้วย <laughs> คลิปนี้ก็จะ15 นาทีแล้ว โอก็ลาคลิปนี้ไปแค่นี้เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าโอจะมาทำอะไรเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆกด ติดตามกดกระทืบไลค์ให้โอด้วยนะคะ เดี๋ยวโอก็จะไปเยี่ยมทุกๆคนทุกๆบ้านนะคะ ฝากข้อความไว้หรือว่ามีอะไรก็ ให้ ข้อความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นอะไรได้ จะตำหนิติเตียนก็ได้ค่ะด่าได้ด่าก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าแรงมาก <laughs> ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ